พลังดอกไม้ น่ารักมากแรมซี่นะคะ มี skill สลับ turn หรอ ไม่แนะนำให้ใช้เสานี้เพราะว่า
Ain't nobody to stop.
สวัสดีค่ะ พบกับสายจาก amSiNE Channel ค่ะ วันนี้เราเข้ามาการแข่งขันที่ร้อนแรงที่สุดนะคะ ก็คือ Dragon City HEROIC RACE นั่นเองก็เข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งปิ๊งๆนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปต่อไปของสายนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ โอเค ไม่ได้เข้าเกมมาเลยตั้งแต่ตอนที่ แข่งรถไปรอบ ที่ลงคลิปไปล่าสุดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ารอบนี้ผู้แข่งขันของเราจะตื่นมาวิ่งเยอะแค่ไหนนะคะ แบบตอนแรกเลยใช่ปะที่เห็นคลิปกันก็คือเขาเฉยมากใช่ไหมคราวนี้อะก่อนที่เราจะไปเซอร์ไพรส์กันค่ะ เราพูดกันถึงเรื่องอาหารที่อะ rerun กันอีกนิดนึงนะคะสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าเรื่องอาหารในการที่จะปลูกสำหรับอีเวนต์นี้นะคะ ก็คือ HEROIC RACE เนี่ยควรเลือกอะไรก็คือให้เลือก Bluebell Bouquet นะคะ เพราะว่ามันใช้เวลาแค่ 30 วิในการโต มันจะทำให้โอกาสในการเก็บ อาหารเนี่ยมันเพิ่มขึ้น เพราะว่ามันรอแป๊บเดียวนั่นเอง โอเค เรามาพูดกันสั้นๆนะ เพราะว่าทรายอ่ะเก็บไปแล้วลืมปลูกไงก็เลยอ่ะ มา เกริ่นตรงนี้ซะก่อนนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เพราะว่าก่อนหน้านี้ทรายปลูกโปรที่ชอบที่สุดก็คือจะเป็น ตัวปิรันย่า ตัวนี้นั่นเอง ใช้เวลา 12 ชั่วโมงในการเก็บนะ ผลผลิตก็เป็น 27,000 ก็จะใช้อันนี้ซะส่วนใหญ่นะคะ ถ้าเกิดไม่มีอีเวนต์นี้อะไรเงี้ย เนี่ยแป๊บเดียวก็ได้ของแล้ว เอาไว้แบบ ปลูก เพื่อเก็บเยอะๆนะคะ ส่วนขวาด้านหลังเนี่ย อันเนี้ยเดี๋ยวค่อยมาปลูกแล้วกัน เราเข้าไปดูก่อนว่า เอ้ย ตอนเนี้ยโดนแซงไปเยอะแค่ไหนแล้วอะดูนะ ให้ดูเอฟเฟกต์ คือมันจะสนุกมากเวลาที่เราเห็นแบบคนอื่นเขาวิ่ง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  โอ้โหแล้วดูที่หนึ่ง วิ่งวนกี่รอบอะตะเกียไม่รู้อะตอนเนี้ยอยู่ที่7คราวนี้ ไฟแป๊บหนึ่ง <laughs> ยังไม่อยากเข้าไปดูว่าได้เลขอะไรนะคะหวยออกที่เท่าไหร่ไม่รู้ อ่ะเรามาต่อสู้กันนิดนึง เฮกาตันชีส พยายามปั้นน้องตัวนี้อยู่ ไปจ้า ไม่มีเสียงทริงเหรอ โอ้เข้าสู่แลบ2เรียบร้อยนะคะ อย่างที่บอกค่ะ เข้าสู่แลบ2ก็จะได้เพชร20 เม็ดอันนี้ก็ไม่เล่นก็มาเก็บตรงนี้นิดนึงแล้วกันเนาะมันจะได้แบบว่าได้เพชรเยอะๆขึ้นมานะคะ20 เม็ดถือว่าเยอะมากเลยนะ โอเค ต่อไป Feed Dragon เดี๋ยวเราไปดูรอบกันเถอะ ตอนนี้ตกมาที่7ที่แลบ2นะคะ ส่วนที่1เพิ่งไปแลบที่4ทุกคน มันแบบมันชิลมากเพราะว่าเขาต่างเราแค่2แลบนะคะจำ คลิปที่ทรายบอกได้ไหมว่าเวลาที่เราจะแบบแข่งไม่แข่งอะให้เราประเมินคู่ต่อสู้ยังไงบ้างนะคะนี่ก็เป็นการประเมินที่จะบอกว่าเราอยู่2เขาอยู่4แปลว่าตอนเนี้ยผ่านมากี่วันนะผ่านมา3วันใช่ปะแปลว่าการเล่นของเขาเนี่ยมันก็คือค่อยๆไต่ค่อยๆไต่ทีละโหนดเพราะว่าถ้าเกิดคนวิ่งเก่งเนี่ย เข้ามา3วันเนี่ยระดับที่ทรายเคยเจอคือ10รอบเนี่ยเป็นเรื่องปกติ แล้วก็แบบลองลงมาที่เจออะบ่อยเอามานิดนึงก็คือประมาณ รอบที่5 6 7อะไรประมาณนี้ไม่5 6 7สิ7รอบ8รอบถ้าใครจะวิ่งแบบเยอะๆอะนะอันนี้แปลว่าเขาอะวิ่งแบบเก็บทีละหน่อยแล้วก็ไม่ได้แบบ จะรีบวิ่งหรือบางคนเขาก็แบบ ไม่ได้แบบใช้สูตรแบบ ใช้เพชรบ้างเพื่อเพิ่มจำนวนแลบนะคะอันนี้ก็แปลว่าเราจะสามารถแซงได้นั่นเองโอเคประเมินขนาดนี้แล้วเราก็อะลองดูซิว่า เราจะ วิ่งได้แค่ไหนก่อนที่จะติด cooldown หลายๆที่นะคะ จึ๊บ ให้อาหารก่อน ปุ๊บ ติด cooldown หรือยัง โอเคอ่ะอันนี้แปลว่า เรียบร้อยนะคะส่วนใหญ่เนี่ยเวลาที่เราเข้าแลบ มาแล้วก็ช่วง node แรกนะคะช่วงเนี้ยตั้งแต่ระยะนี้จนถึงระยะเนี้ย จะเป็นของที่ไม่ค่อยติด cooldown เท่าไหร่ในช่วงประมาณ5รอบแรกนะก็คือเราสามารถที่จะเก็บ ได้โดยที่ไม่ต้องรอถ้าจำไม่ผิดประมาณสัก แลบที่8 9 10หรือเปล่านะอันนี้คือแบบเราอ่ะจะโดนสอนมาว่าแบบเฮ้ยพอถึงตรงเนี้ยมันจะติด cooldown จนเราแบบรู้สึกว่าชินแล้วกับการที่เก็บไปแป๊บนึงเก็บไปแป๊บนึงก็คือจะต้องติด cooldown แล้วก็ต้องรอใช่ปะมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบอ่ะวิ่งมาสักประมาณเท่าไหร่ไม่รู้อะก็คือ เพชรทองหรือว่า ตัวที่ให้อาหารมังกรอะมันจะมีแค่ node ช่วงหนึ่งที่ทำให้เราสบายใจว่าอ๋ออยู่ๆ node ช่วงนี้มันไม่ติด cooldown หรออันนั้นอาจจะเป็นความรู้สึกแบบเขาเรียกอะไรเหมือนเจอโอเอซิสกลางทะเลทรายเลยแบบถ้าวิ่งแบบหนักๆตอนนั้นนะมันเป็นความรู้สึกทรายตอนที่เจอแบบนั้นจริงๆนะคะก็คือแบบมันจะเจอแค่ไม่กี่ node ประมาณนั้นว่าแบบเราไม่ต้องพักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนั้นก็จะเป็นจุดสบายใจเล่าให้ฟังเฉยๆเวลาที่เราแบบแข่ง แล้วเราต้องรู้สึกว่าโอ๊ยแป๊บเดียวก็ต้องติด cooldown อยู่แล้วก็ต้องรอต้องอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็จะมีบางช่วง ที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ตลอดไปนะ ก็จะมีจุดที่สบายใจ ถ้าจำไม่ผิดอะตรงนี้ก็ด้วยมั้ง แต่มันอยู่ช่วง node แรกๆอะเห็นปะ node ช่วงแลบแรกๆอ่ะอันนี้ก็จะเห็นปะว่ามันสามารถที่จะวิ่งแบบฝีเท้าเต็ม speed ได้ง่ายมากเพราะว่าแลบแรกๆมันก็จะไม่ค่อยยากนะคะส่วน อันนี้อ่ะเราไป ใช้เสาก่อนก็คือเก็บหลีกนั่นเองหลีกตอนนี้ โอ้สบายเพราะว่ามันเก็บกี่ชิ้นนะตะกี้ คงไม่ใช่4มั้งทำไมดูเป็น4ก็คือเก็บ1ชิ้นนะคะแล้วก็จะได้ remap ด้วย ให้ ดูทีมก่อน ใช้ไฮไฟมาตีดีไหมไฮไฟคือรอบล่าสุดนะ เฉยๆไฮไฟ โอ้เดี๋ยวนะไฮไฟอ่ะลองใช้ไฮไฟก่อนก็ได้ พลังสวย ชอบอย่างเดียวคือพลังที่เป็น beauty ไฮไฟ ปึ๊บ โอเค พลังที่เป็น beauty สวยมากมันจะเป็นรูปดอกไม้ให้ดูนิดนึงเพราะว่าสายไม่ได้รีวิวเนาะ ก็เอามาดูให้คลิปนี้แล้วกันนะอันนี้ฟื้นขึ้นมาแล้ว ได้เวลาแก้แค้นแล้วพอมันฟื้นขึ้นมาแล้วก็อ้าว อะไรอ่ะตะกี้เกิดอะไรขึ้น แล้วหายไปได้ไง อ๋อ มี skill สลับ turn หรอ อ๋อตัวนี้คือ Dual Parliament หรือ Dual อะไรสักอย่างที่เป็นคู่กันอะแล้วเป็นตระกูลที่ใส่รู้สึกว่ามีแค่2ตัวมันเท่มาก skill สลับคนอื่นมาตีอย่างเท่เลยอันนี้เพิ่งเคยเจอเพราะยังชมอยู่เลยว่าอยากได้มังกรตระกูลนี้เหมือนกันนะ แล้วก็ไฮไฟเห็นปะเพราะมันเป็นพลังดอกไม้น่ารักมาก คือชอบแค่นี้เลยรีวิวก่อน น่ารักไหมน่ารักไหมน้องจะตายแล้วเนาะให้ดูดอกไม้อีกแล้ว คือไม่ได้สนใจนะว่าน้องจะตายหรือเปล่าคือมันไม่เป็นไรไงเพราะว่าถ้าสู้ลีกอะยังไงเราก็สามารถหยิบตัวนั้นมาสู้ได้อยู่แล้วถึงแม้ว่าน้องจะตายไป รอบหน้ายังไงก็มีหวังคือมันจะไม่เหมือน arena เนาะที่ arena คือถ้าเกิดใครตายในการต่อสู้นั้นน่ะคือรอบหน้าก็ไม่มีสิทธิ์เลือกจนกว่าจะได้พักจนเวลากำหนดค่อยหยิบขึ้นมาใหม่ได้นะคะ รีโกก่อน เก็บอันนี้ด้วย ตอนนี้ก็เห็นไหมเข้า node ที่ เท่าไหร่แล้วเนี่ย นี่ให้ดูตรงนี้ลืม node 4 lab 2ค่ะ กดไฟก่อนเพราะว่ามันจะได้ นับถอยหลังเร็วๆ เราก็เลือกเหมือนตัวเดิม เฮกาตันเชีย แล้วก็ไม่ได้สังเกตเลยนะว่าพลังของฝั่ง magic ของอันนี้เป็นไงเป็นลูกกลมๆ คือไม่ค่อยได้ใช้พลังตรงนี้ของ ฝั่ง Ancient World ของน้องเฮกาตันเชียเลย ก็เลยไม่ได้สังเกตว่าพลังของฝั่งอะไรนะฝั่ง Ancient World ของน้องเป็นยังไงเนาะ ก็สวยงามแต่ดอกไม้สวยกว่า อุ้ยกดผิดอ้าว ลืมปลูกโปรแบบ <laughs> โปรเท่าไหร่นะเมื่อกี้ปูแบบ30วิแล้วก็ใช้11วิอะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะใช้เสา skip นะคะจำเสานี้กันได้ไหมก็ แรมที่ขึ้นเสานี้ได้ก็จะ skip เวลาในการที่ผลิตอาหารไป8ชั่วโมงนะคือเรา11ชั่วโมงใช่ปะ คราวนี้ก็คือ12แหละเนี่ย11กว่าๆเนี่ย เราจะใช้เสานี้ช่วยชีวิตเรานิดนึงให้มันแบบเร็วๆเพราะเดี๋ยวถ้าเราจะต้องมาวิ่งแข่งเนี่ย คุณรอถึง 11 12 ชั่วโมงไม่ได้ ก็ รอไปอีก 4 ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้ก็โอเค ประหยัดเวลาไป 8 ชั่วโมงก็โอเค แต่การ cooldown ของเสานี้นะ คือก็โหด เพราะว่าใช้เวลา 3 วัน 23 ชั่วโมงเนี่ย มันนานมากในการ cooldown 1รอบ เสาที่ cooldown เก่งที่สุดก็คือเสา นี้อ่ะ เสานี้จะทุก 3 ชั่วโมง เก็บครั้งหนึ่งก็คือ 3 ชั่วโมงเลย แต่ว่าช่วง Heroic Race นะไม่แนะนำให้ใช้เสานี้ เพราะว่าเสาเนี้ย มันจะเอาไว้เก็บเวลาที่เราเล่นอีเวนต์อื่น ถ้าเล่นอีเวนต์ Heroic Race จะบอกเลยว่า มันเก็บแล้วเดี๋ยวของที่มันผลิตค้างๆอยู่ตรงเนี้ย มันจะไม่คาเอาไว้อะเราก็จะแบบอ่ะเราก็ต้องรอทองผลิตเต็มเกาะอะไรอย่างเงี้ย ไม่แนะนำให้ใช้ตอน Heroic นะ ที่แนะนำก็คือจะเป็นเสาผลิตอาหารถ้าเกิด ติดแต่แกแบบสายติดแบบโปรอาหารที่มันหลายชั่วโมงที่สายกดผิดนะคะ แล้วก็ 24 ชั่วโมง เก็บที 1 เม็ด อันนี้ก็แน่นอนอยู่แล้วก็เก็บไปซะ แล้วก็อีกอันนึงที่แนะนำนะคะ ก็คือตัวนี้นั่นเองมิดาเรียน ผลิตทองเพิ่มขึ้น 20% เป็นเวลา 4 ชั่วโมง อันนี้ก็คือจะทำให้เราแบบ เพิ่ม การที่แบบ ผลิตทอง เวลาที่เราจะต้องเก็บ quest ทองเนี่ย อันนี้ก็จะช่วยให้ทองมันเกิดขึ้นไว นะคะ โอเค เรียบร้อยค่ะ ปึ๊บใช้ก็ได้ เพราะเดี๋ยวเราจะต้องไปทำ quest อื่นเนาะ ไม่เป็นไร เสียใจเลย เอาเป็นว่าตอนนี้ก็มาพูดคุยเม้ามอยกันนิดนึงกับการที่ สายพลาดไปแล้วนะคะ <laughs> ว่ากับการที่กดโปรอาหารผิด โอเค วันนี้เราก่อนจะจบคลิปเราขอสุ่มละกันว่าวันนี้เรามีดวงเกลือหรืออะไร เรามา free spin กันว่าทรายจะได้อะไรนะคะ ไม่เป็นไรก็ลองดูขำๆ ดูสิ <laughs> โอ้มีดวงแค่2คือถ้าแบบโชคดีจริงจะแบบได้ skip node ใช่ปะไม่เป็นไร อันนี้ก็คือประหยัดเวลาในการต่อสู้ไปนะคะ เพราะฉะนั้นทรายก็สามารถที่จะ เก็บน้องๆพวกนี้แต่อาจจะแบบเหลือแค่หย่อมเนี้ย ในการเก็บ แบบหย่อมนี้จริงๆ เห็นปะอย่างน้อยก็เอาผลิตให้หน่อยฮะโอเค ถือว่าไม่ได้โชคร้ายทั้งหมดนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะ คลิปนี้ก็ถือว่าประทับใจค่ะ ไม่ได้เจอคู่แข่งที่แบบเป็นกังวลขนาดนั้นในรอบนี้นะ โชคดีจังเลยเดือนนี้ก็คือเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่โชคดีแต่ไม่รู้เดือนหน้าเป็นยังไงนะ เพราะว่าเนี้ยแล้วแต่ว่าจะสุ่มใครมาเจอเรานะ มันไม่ได้แบบจะโชคดีและโชคร้ายตลอดไปนะคะ ถ้าเกิดใครเจอคู่แข่งที่โอเค วันนี้แบบรอบนี้เขาขยันวิ่งกันจังก็คือให้รู้ไว้เลยว่ารอบหน้าๆอะไรเงี้ย มันก็ไม่ได้จะเจอแบบนี้ตลอดไปนะคะ มันก็สุ่ม ละกันนะคะ ก็ขอให้โชคดีค่ะในการเล่นแข่งรถครั้งนี้นะคะ ไปละค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งปิ๊งๆนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ก็ใครที่อยากติดตามดู เกมอื่นๆนะคะ หรือว่าคลิปอื่นๆนะคะ ก็ดูได้จากที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอนี้ได้เลยนะ วันนี้ไปละค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย